สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรรถบ้านศรีสะเกษนะคะ วันนี้เขาก็มาแนะนำรถที่ดาวน์ไม่แพงนะคะแล้วก็ส่งสบายมากๆเลยนะคะ นั่นคือ Toyota Vigo ปี 2007 นะคะ คันนี้ลูกค้าใช้เงินดาวน์ออกรถเพียงแค่ 12,000 บาทเท่านั้น ส่งงวดเพียงแค่ 3,750 บาท 48 งวดเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสภาพโดยรวมแล้วก็ฟังเสียงเครื่องพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพภายนอกนะคะ รถยังไม่ทันล้างเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลย มีตำหนิตรงนี้นะคะ สีลอกนิดหน่อยนะคะ ลูกค้านะคะ รถคันนี้หลักๆก็มีตำหนิภายนอกนะคะตำหนิสี มีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ รถยังไม่ทันล้างนะคะ ลูกค้า แต่ว่าส่งงวดเบามาก ใครที่อยากได้รถราคาไม่แพง ส่งสบายๆเอาไว้ใช้งานทำมาหากินนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเดือนไหนเราจะส่งไม่ไหวนะคะ ส่งพอประมาณไม่เกินกำลังคันนี้เขาก็แนะนำนะคะ เพราะว่าส่งถูกมากแค่ 3,000 นิดๆเอง 3,000 ปลายๆตีไป 4,000 ก็ได้ นี่นะคะตำหนิจะไม่ได้เก็บงานอะไรให้เพิ่มเติมแล้วนะคะ ขายตามสภาพเลย อันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในนะคะ ตัวเบาะลูกค้าสามารถที่จะหาอะไรหุ้มได้นะคะ อันนี้จะเป็นคอนโซลหน้านะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ คันนี้ไมล์ที่ 370,000 นะคะ สตาร์ทติดง่าย แอร์ใช้งานได้ปกตินะคะ กระจกไฟฟ้า ใช้งานขึ้นลงได้ปกติค่ะ กระจกมองข้าง ใช้งานได้ปกตินะคะ ก็จะเป็นสภาพห้องเครื่องนะคะ ที่ยังไม่ได้ล้าง รถวิ่งต่างจังหวัดนะคะ ก็จะมีเศษฝุ่นอะไรเยอะหน่อย แต่ว่าเสียงเครื่องดีเลยค่ะ เสียงเครื่องนิ่งๆเลย ไม่มีไอเลยนะคะ รถไม่เคยชนหนักมา เลขคัน เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะคันนี้ ท่านใดที่สนใจนะคะ คันนี้สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0919366469 แพรวรถบ้านศรีสะเกษได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งขอฝากติดตามบ้านฟ้าไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ